สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนิ ชาแนล นะ เอาพ่อ วันนี้ทำอะไรบ้างเนี่ย
ฮะ
วันนี้ทำอะไรบ้าง
อ๋อ ก็จะใส่เหล็กตรงนี้แล้วก็ กั้นด้านนี้
อืม
ใส่เหล็ก
ลุงนี่ไปอะไรจ้ะ
ตรงนี้ไปตัดเหล็ก แล้วก็ ทำงานไป เอฟ ซี นะครับ
วันนี้ก็สองพี่น้อง
พี่น้อง
เหมือนเดิม
ใช่ พี่น้องเหมือนเดิม เนาะ ก็เดี๋ยวจะให้ทางคุณแม่นะครับเวลาเราแอมฝาเสร็จเนาะ ให้คุณแม่นี่ ย้ายข้าว
มันกองเต้
เออกองข้าวไปไว้ฝั่งนู้น
อืม
อ่าฝั่งนี้ให้ทางคุณแม่นอน
นอนจะได้ตรงหน้าต่างจะได้ลมเย็นๆ
ใช่ใช่ เวลาร้อนนี่เพราะว่า
ไม่ไม่ต้องเปิดประตูบ้านนอนเนาะทีนี้เปิดประตูหน้าต่างก็ได้
ทางทางทางคุณแม่นี่ก็ พัดลมก็ไม่มี
อืม
ร้อยแปดสิบสองครึ่ง ตัดเส้นเลย
เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ
ไม่มี
เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ดู ไม่มีอะไรนะพี่น้อง มีแต่กระสอบข้าวอันนี้คือไปรับจ้างเข้ามานะนี่ที่คุมไว้คือกระสอบข้าวเครื่องใช้ไฟฟ้าที่บ้านแม่ไม่มีนะเครื่องซักผ้าก็ไม่มีทีวีไม่มีพัดลมไม่มี
อืมอืม
นะ ไม่มีอะไรเลยนะพี่น้องเครื่องใช้ไฟฟ้าคนไม่มีก็คือคนไม่มีเนาะนะก็อย่างที่เรา เคยเห็นมาเนาะ หาเงินมาได้ก็ซื้อกลับไม่ซื้อกลับก็ซื้อข้าวพี่น้อง เอาลุงนี้ก็ลงไปตัด เหล็กทางด้านโน้น
เอาตาตา
หมาน้อยก็เยอะนะพี่น้องนะเพื่อนเจ้าเตอร์กับเจ้าต่ายก็เยอะนะวันนี้ เป็นศูนย์รวมเด็กน้อย วันหยุดเขาจะมาเล่นกันที่นี่นะ อันนี้ก็เป็นคนตัดเหล็กเอาพอจอยก็ช่างพงก็เอาเหล็กขึ้นมารอลุงนี้ด้านบนแล้วนะคะ ก็ขึ้นบันไดลิงไต่มาเอาค่อยแตนเจ้าบ่เอา
นี่มา อย่างนี้เลยเนาะ
ก็กำลัง ประกอบเครื่อง นะเพื่อที่จะเชื่อมเหล็กนะ ทำ เส้นเนาะ ไว้ยิงฝาเชอร่านะคะ ถึง ลงมือได้พี่น้องทีนี้ ดิ ข้างบนน่ะใส่เหล็กอีกอยู่บ่นะ
ไม่ได้สาย อันนี้ไม้ฟาสลา กันเลย เลย
วันนี้เราก็ มาสายๆหน่อยนึงนะพี่น้องนะ
งานมันเยอะ
แล้วก็เผื่อจะทำโน่นนี่นั่นเมื่อเช้าก็ตื่นตั้งแต่ ตีสี่ครึ่งนะตีสี่นะ พอมาต่อก็ลุกมาล้างหน้าแปรงฟันโอ้ยตัวหนูไม่ล้างนะพี่น้องเอ้ย ตุ้มผ้าห่มไปเลยนะไปส่งมาต่อยที่โรงเรียนเตางอย ไปมาต่อก็ไปหาซื้อกินข้าวเนาะแม่ว่าไม่ได้นึ่งข้าวหาซื้อกินข้าวกินน้ำแล้วก็รอขึ้นรถ บัส พาเที่ยวทัศนศึกษา มันจะจะเสียงหนวกหูหน่อยนะคะ เอฟ ซี ปึ้งปึ้งปังปัง เลื่อมตาเนาะพี่น้องเนาะแมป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 อยู่ ได้หรือยัง อ้วน ไม่ไม่เล่นกับเพื่อนเหรอลูก เพื่อนเยอะแยะ วันนี้เจ้าโอลิสมาด้วยพี่น้องเอ้ย วันตอนนี้ก็กำลังเขินนะ เพื่อนใหม่ อ่าเดี๋ยวเราติดตามรับชมตอนต่อไปนะคะ ก็ ลุ้นทุกวินาทีนะ แล้วก็มาร่วมทำบ้านนะคะ ของผู้ไม่มีโอกาสนะคะ ด้วยกันเนาะกับโครงการดีๆของเรานะคะ โครงการผู้มอบโอกาสสำหรับคนไม่มีโอกาส คลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ เข้ามาชมคลิปให้ลุงนี้ด้วยเนาะ พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ